สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนยางทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งในเช้า สดใสนะครับ วันนี้เข้า สวนเช้านะครับ ก็ มี เรื่องที่จะ แชร์อีกเรื่องหนึ่งก็คือวันนี้ มีเพื่อนๆอยากให้ทำคลิป เปรียบเทียบว่า ระหว่างยางพัน251กับ600นะครับ600นะครับ อันไหนพันไหนที่ให้ผลผลิต แตกต่างกันอย่างไรนะครับอันไหนดีกว่าอันไหน ให้ผลผลิตน้อยกว่านะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสมากรีด ใน ช่วงเช้าเพราะว่ากรีดมาจะเสร็จหมดแล้วครับเหลืออีกประมาณสัก แถว เหลือประมาณอีกสัก2แถวนะครับ บ่าวเลิศก็ตอนนี้ตี 5กับอีก50กว่านาทีเอาตี 6ตีไป6โมงเลยนะครับตอนนี้6โมงเช้า บ่าวเลิศก็จะกรีดอีก2แถวที่เหลือก็คือประมาณ40กว่าต้นนี่แหละครับแถวสั้นๆนะครับ ก็ จะเปรียบเทียบดูว่าคือของบ่าวโรจน์เนี่ยเหลือจะปลูกยางปนกันนะครับ ตอนแรกเนี่ย จะเอา600เนื่องจากว่า พื้นที่ ฝั่งของพื้นที่ของบ่าวโรจน์เนี่ยเป็นพื้นที่ค่อนข้างแห้งแล้งใช่ไหมครับ กลัวว่าถ้าเอา251มาจะไม่ทน ในเรื่องของความแห้งแล้ง ก็เลยจะเอา600มาหมด แต่ปรากฏว่า ยังไงก็ไม่รู้นะครับ ได้มา600แล้วก็251มาด้วย ฉะนั้นวันนี้ก็เลยจะเปรียบเทียบให้ดูว่า251กับ600จนถึงปัจจุบันเนี่ย การไหลการให้ผลผลิตเป็นอย่างไงนะครับเพราะว่าบ่าวโรจน์ปลูกมา ยางตอนนี้อายุได้13ปีแล้วนะครับ13ย่าง14แล้วนะครับ ก็เปิดกรีดมาได้ ตั้งแต่อายุ7ปี นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า ได้ 7-8 ปีแล้วล่ะฮะที่กรีดเปิดกรีดมานะครับ ก็ถือได้ว่า ได้เห็นชัดเจนแล้วครับปีแรกปี2เป็นยังไง พอปัจจุบันนี้เป็นยังไงอาจจะขึ้นอยู่กับการบำรุงรักษาด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่า ยางที่กรีดไป เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้จะได้เห็นข้อแตกต่างนะครับครับบ่าวโรจน์ก็อันนี้คือเป็น1,600นะครับต้นนี้600นะครับฝั่งนี้จะเป็น600หมดนะครับฝั่งนี้จะเป็น600หมด แล้วก็ ฝั่งนี้3แถวนะครับจะเป็น251นะครับเดี๋ยวบ่าวโรจน์จะ กรีด 1,251 600กรีดไปแล้วนะฮะเหลือ251ครับ จะกรีด251ดูนะครับว่า เนี่ย251นะครับ600กรีดไปแล้วนะครับ อันนี้มีดที่2ขึ้นมีดที่3นะครับ อันนี้ก็จะเริ่มเป็น251นะครับทีนี้600กรีดไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้อดีของ600ก็คือ มันจะ อานุภาพของความทนทานในเรื่องของดินฟ้าอากาศน่ะดี การให้ผลผลิตปีแรกๆสู้251ไม่ได้แน่นอนครับ ปีแรกๆที่เปิดโอ้โห คนละเรื่องเลยนะครับกับ251แต่ณปัจจุบันนี้ ในส่วนตัวแล้วเห็นชัดเจนแล้วว่า ก็ แตกต่างกันนิดหน่อยแล้วบางต้นก็600ก็ให้ผลผลิตเยอะกว่า251ด้วยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า ระยะเวลาการเจริญเติบโตแล้วก็ เรื่องของ การบำรุงรักษาการบำรุงดูแลด้วยนะครับ ปีที่ หลังจากเปิดกรีด มาได้ประมาณ3 ปีนะครับ เริ่มเห็นความแตกต่างนะครับ เริ่มเห็น ผลผลิตที่เพิ่มขึ้น ของ251นะครับ เอาไม่พูดผิดของ600นะครับ ใกล้เคียงเลยครับกับ600นะครับ ใกล้เคียงเลยนะครับ เนี่ยครับอย่างบางต้นเนี่ย เห็นไหมครับ บางต้นเนี่ยยาง ก็ ให้ผลผลิตดี นะครับมีดนี่มีดที่2นะครับขึ้นมีดที่3มีดที่3แล้วนะทีนี้ บ่าวโรจน์มองว่า ส่วนตัวบ่าวโรจน์มองว่าการให้ผลผลิต อาจจะขึ้นอยู่กับ <coughs> หลายปัจจัยด้วยนะครับ ถ้าเขาสมบูรณ์ดีแล้วการให้ผลผลิตก็ไม่น่าจะมีปัญหาเนาะ600กับ251ก็ใกล้เคียงกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูผลสรุป ตอน2ชั่วโมงผ่านไปแล้วกันนะครับ ผลผลิตที่ได้ของ251นะครับ251นะครับ ก็ เดี๋ยวนี้2มีดนะครับ2มีดนะครับ2มีด แล้วก็ <coughs> เดี๋ยวไปดู ลักษณะของเขาจะเป็นอย่างนี้นะ251ก็หลายท่านอาจจะสงสัยว่า <coughs> ต้น251เนี่ยจะเป็นยังไง ก็ลำต้นเขาจะไม่ตรงหรอกครับก็จะเอียงๆอย่างนี้แหละฮะ ใบจะใหญ่นะครับ อันนี้คือผลผลิตที่ได้251นะครับ251เป็นอย่างนี้แหละครับผม แถวนี้จะเป็น251นะครับ นี่2มีดนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูแถวโน้นนะครับ3แถวโน้นนะครับว่า600ปัจจุบันนี้บ่าวโรจน์ได้ผลผลิตยังไงนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ ไม่ได้มีการสั่นก็อาจจะเดินแล้วอาจจะสั่นนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เริ่มแถวนี้ก็จะเป็น600แล้วนะฮะ อันนี้คือ2มีดเหมือนกันนะครับ2มีดเหมือนกันนะครับฝนตกเมื่อคืนนี้นะครับ2มีดเหมือนกัน อ่ะมาดูต้นนี้สิ ต้นนี้ถ้วยใหญ่นะครับ2,000 1,500 ซีซีนะครับ2มีดเหมือนกัน นี่ต้นนี้มาปนเพื่อนนะครับเป็น251อันนี้2มีดเหมือนกัน251มาปนเพื่อน นะครับ อันนี้ก็จะเป็น600นะครับ600ครับก็ จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ย ระยะแรกนะครับจะแตกต่างมากก็คือเท่าที่บ่าวโรจน์สังเกตของสวนตัวเองนะครับอันนี้ ไม่พาดพิงถึงสวนคนอื่นอันนี้เฉพาะสวนของตัวเองนะครับ สวนของตัวเองเนี่ยปลูกอยู่ 2,000 นะฮะ ก็คือ ของสวนของบ่าวโรจน์เนี่ยจะปลูกอยู่ 2,000 ก็คือ251 แล้วก็600แรกๆเนี่ยจะเห็นชัดเจนนะครับข้อแตกต่างก็คือการให้ผลผลิต600จะสู้251ไม่ได้เลย นะครับ แต่พอมีปีหนึ่งที่แล้งนะครับ หมู่บ้านของบ่าวโรจน์ที่มีสวนยางนะครับมีอยู่หลายเจ้าที่ ยางตายนะครับยางยืนต้นตายเพราะว่ามันแล้ง ยางของเขาเนี่ยจะเป็น251หมดเลยนะครับ มีอยู่ประมาณ 3-4 เจ้ายางแต่ละเจ้าก็เกือบพันนะตายหมดเลยครับ ของบ่าวโรจน์ต้นที่โชคดีที่บ่าวโรจน์เนี่ยจะอย่างที่บอกนะครับบ่าวโรจน์รดน้ำประจำ หน้าแล้งมาบ่าวโรจน์จะวางท่อขึ้นระบบน้ำตลอด แต่ว่าป่านั้นยังมี251ที่ตายไปประมาณ 30-40 ต้น นะครับที่ตายไปนะ ช่วงหน้าแล้งจัดๆเมื่อ ประมาณ 6-7 ปีที่แล้วนะฮะ โอ้โหน่าเสียดายมากนะครับแต่ปรากฏว่า600ไม่เป็นไรเลยนะครับไม่เป็นไร ปี2 ปีแรกเนี่ยโอ้โห600ไม่ให้ผลผลิตเลยแต่ว่าทนเรื่องความแข็งแรงต่อฟ้าดินฟ้าอากาศนะมากนะครับ แต่ปัจจุบันนี้หลังจากที่บ่าวโรจน์ให้ปุ๋ยดูแลจุลินทรีย์น้ำหมักอะไรมาโดยตลอดด้วยดีตลอดมา ปรากฏว่าเดี๋ยวนี้แทบจะไม่แตกต่างนะ เอาจริงๆครับถ้าเราดูแลดีๆเนี่ย600กับ251เนี่ยอาจจะมีบางต้นที่แตกต่างกัน แต่บางต้นก็600ก็ได้เยอะกว่าก็มีนะ ก็ไม่เสมอไปฉะนั้นแรกๆเนี่ยอาจจะเห็นชัดเจนหน่อย แรกๆที่เปิดกรีดนะครับ251ได้มากกว่า600แน่นอนแน่นอนจริงๆครับ แรกๆที่เปิดกรีดเนี่ย251จะได้ผลผลิตเยอะกว่า600แน่นอน แต่หลังจากที่เราดูแลผ่านพ้นมาระยะเวลา เป็น10 ปีเนี่ย ก็จะเห็นว่า บางทีอาจจะไม่แตกต่างเลยก็ได้นะครับ คือระยะเวลาผ่านไปอายุเขาได้เต็มที่แล้วเนี่ย สูสีกันครับ บางต้นอาจจะได้มากกว่า251 251บางต้นอาจจะได้มากกว่า มันก็ไม่เสมอไปทุกวันนี้นะฮะหมายถึง ระยะเวลาผ่านไปหลายปีเนี่ยคือความเจริญเติบโตความสมบูรณ์เต็มที่เนี่ย600ก็ให้ผลผลิตได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ความทนทานอันดับหนึ่งข้อดีของ600นะครับ ต่อดินฟ้าอากาศ แต่ว่า อายุของ251เนี่ยบาวโรจน์มองว่าน่าจะสู้600ไม่ได้นะครับ นี่แหละครับคือข้อแตกต่างสำหรับ251และ600ในสวนของบ่าวโรจน์นะครับย้ำนะครับในสวนของบ่าวโรจน์สวนอื่นอาจจะไม่เป็นเหมือนกันก็ได้นะครับแล้วแต่ เขาเรียกว่า แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ดินฟ้าอากาศแล้วแต่ บริบทของสภาพแวดล้อมนะครับ เอาละครับยังไงก็แล้วแต่นะครับก็เชื่อว่าคนที่ปลูก600ก็สบายใจได้นะครับแต่ถ้า600ยอดดำเนี่ยบ่าวโรจน์ไม่ได้ปลูกนะครับ600เฉยๆนะครับก็ ทุกวันนี้ก็ได้ผลผลิตอย่างที่น่าพอใจอยู่ครับเพราะว่าผ่านมาแล้วเกือบ10 ปีนะครับที่ปลูกมาเนี่ย251ก็ยังให้สม่ำเสมอ แต่ปรากฏว่า251ในสวนของบ่าวโรจน์ย้ำอีกครั้งนะครับ เกิดโรคเยอะนะครับเกิดโรคเยอะเปราะบางนะครับ ตายนึ่งเนี่ยจะเป็นเฉพาะ251นะครับ5ต้นเนี่ยที่บ่าวโรจน์เป็นอยู่นะครับแต่รักษาไปแล้ว 2-3 ต้นนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับว่า เมื่อเราได้ปลูกไปแล้วก็ต้องดูแลเขานะครับดูแลเขาถ้าถามว่าผลผลิตที่ได้ แตกต่างกันไหมในระยะแรก ที่เปิดกลีบแตกต่างครับ600ได้น้อยกว่านะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้สูสีครับปัจจุบันนี้สูสีนะครับ600บางต้นได้เยอะกว่า251ก็อาจจะได้เยอะกว่านิดนึง แต่ก็ไม่เสมอไป นะครับ แต่แรกๆแตกต่างแน่นอนครับแรกๆแตกต่างแน่นอนครับขอบคุณครับ